สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้กุ๊กกิ๊กพาคุณผู้ชมมาที่ถนนบัวรองนะคะ เยื้องๆกับตลาดใหม่แม่กิมเฮงค่ะ จะพามาพบกับศูนย์เครื่องแก้วโอเชียนกลาสนครราชสีมาค่ะ ที่นี่จะมีบริการอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปชมข้างในกันค่ะ
簡単にできたんじゃ何にも意味なんてない。トライした人生はノーグー。散々な状況に何回もぶつかんなきゃ答えなんか見
แล้วตอนนี้กุ๊กกิ๊กก็อยู่กับคุณพาร์คนะคะ เจ้าของศูนย์เครื่องแก้วโอเชียนกลาสนครราชสีมาสวัสดีค่ะ ต้องพูดถึงศูนย์เครื่องแก้วโอเชียนกลาสที่นี่เปิดมานานหรือยังอะคะ
เอ่อถ้าผมพูดถึงเปิดมาแล้วเนี่ยก็นานประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะยี่สิบ ปีที่ทำในโคราชนี่นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เอ่อ ครั้งแรกเลยก็เปิดที่ซอยท่าตะโก
ค่ะ
นะคะ นานมาก
อืมตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นสาขาที่สอง
สาขาที่สองเพิ่งมาเปิดได้ช่วงปีใหม่นี้ค่ะเพราะว่าเพื่อต้องการได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาด้วยเพราะลูกค้าเก่าก็อยู่ซอยท่าตะโก
โอ้ ค่ะ อืม อืม
แล้วลูกค้าก็บ่นว่าหายากบ้างเข้าลำบากบ้างก็เลย ลองมาเปิดที่ข้างนอกดู
นะตอนนี้มาเปิดต้อนรับในเมืองแล้วรับรองว่าใช้บริการสะดวกเลยนะคะค่ะแล้วที่นี่บริการของที่นี่ทำอะไรบ้างคะ
สะดวกขึ้นค่ะ ก็เอ่อพิมพ์แก้ว
ค่ะ
ตามลูกค้าสั่งตามออเดอร์นะคะ
อืม
ส่วนมากจะขายเอ่องานจะเยอะมากก็คือช่วงเทศกาลใกล้ปีใหม่
อื
ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านร้านอาหารหน่วยงานราชการจะสั่งเป็นพรีเมียมแจก
ม ค่ะ อืม
งานเลี้ยง
อ๋อ ค่ะ
เอ่อ
แต่งงานต่างๆงานเกษตรงานเอออย่างแก้วที่เห็นด้านหลังนี้ก็หลากหลาย
งานบอลงานบอลค่ะใช่ใช่งานบอล ค่ะ
ที่มากนะคะแล้วก็รูปทรงแก้วนี้สามารถพิมพ์ได้ทุกทุกรูปทรงเลยไหม
รูปทรงนี้มีหลายรูปแบบนะคะเอ่อมันจะมีทั้งพิมพ์สีธรรมดาค่ะอย่างนี้นะคะพิมพ์สีธรรมดา
ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้คือพิมพ์สีธรรมดา
พิมพ์สีธรรมดาจะสองสีสามสีได้หมดนะคะ
อืม
แล้วก็ต่อมาก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์สองสีนะคะแต่ก่อนจะพิมพ์นี่คือกัดกดก่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้ที่เห็นหน้านี่คือเขาเรียกว่ากัดกดใช่ไหมคะ
กัดกดนะคะคือเรากัดกดเสร็จแล้วเราค่อยเอามาพิมพ์สี
อื
ค่ะ
มค่ะ
ต่อมาก็เป็น
โอ้ยอย่างสวยๆอันนี้ล่ะคะ
อ่าต่อมาคือพ่นพ่นทรายนะคะตัวนี้
ค่ะอ๋ออันนี้เรียกว่าพ่นทราย
พ่นทราย ค่ะเขาเรียกว่าพ่นทรายค่ะเพราะว่าการพ่นทรายนี่เราต้องใช้มือทำ
อ๋อ อ๋อ
ใช้มือทำเป็นใบเป็นใบ
ค่ะ
ค่ะอย่าง
แล้วอย่างขอบสีทองสวยๆ
ขอบสีทองก็ใช้มือทำเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
นี่ก็ดูไปสามแบบแล้วนะคะ อีกแบบหนึ่งอันนี้ที่สวย
เอ่อแบบนี้เป็นแบบพิมพ์เหมือนกันนะคะ
ๆค่ะ
ก็คือพิมพ์สีฟ้าค่ะพิมพ์พิมพ์สีฝ้า
อ๋อเป็นพิมพ์สี
ค่ะพิมพ์สีแต่เป็นสีฝ้าเต็มใบเขาเรียกเต็มใบซึ่งจะพิมพ์ไม่ได้ทั้งหมดแก้วอย่างนี้ไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้พิมพ์ได้ทั้งหมดแก้วเลยแต่ตัวนี้ได้จะต้องเหลือขอบปากแก้วด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ แปลว่าแปลว่าดีไซน์อย่างนี้
ซึ่ง
ถ้าลูกค้า มีอยู่ในใจแล้วก็สามารถนำมาให้ที่ร้านแล้วก็
ค่ะ
พิมพ์ได้เลยแต่ถ้าลูกค้าแบบอุ๊ยยังคิดไม่ออกว่าจะทำลายหรือทำอะไรอย่างงี้ลูกที่ร้านสามารถแนะนำ
พิมพ์ได้เลยค่ะ แนะนำได้ค่ะ
อืม
ถ้าลูกค้านึกไม่ออกนะคะ ร้านสามารถแนะนำได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหนลายไหน ซึ่งเราก็จะมีแบบแบบให้ลูกค้าเลือกตัวอย่าง
อืม ตัวอย่างอย่างงี้เนาะอย่างนี้ก็มีโชว์หลากหลายตัวอย่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นแบบอย่างอื่นที่เรามี artwork ของลูกค้าเดิมๆเอามาให้เป็น
ค่ะ
guideline แล้วลูกค้าก็จะชี้เอาแบบนี้แบบนี้อย่างนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะแล้วอย่างลักษณะแก้วที่เห็นแตกต่างกันนี่คือ ลูกค้าสามารถเลือกเลือกได้ทั้งหมด
เลือกได้เลย
อืม
แก้วแก้วทางร้านนี่นะคะ จะขายหลายยี่ห้อ
ค่ะ อ๋อมีหลายยี่ห้อ
ไม่จำกัดเฉพาะเป็น Ocean Glass นะคะ
อืม
มีทั้งยี่ห้อ Ocean Glass ยี่ห้อ Lucky ยี่ห้อ Union United
ค่ะ อืม อืม
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเพราะมีหลายราคาเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่า Ocean Glass ก็จะราคาสูงหน่อย แต่ถ้าลูกค้าบอกว่ามีงบประมาณไม่พอนะคะ
ค่ะ อืม
อยากได้ราคาต่ำกว่านั้นเราก็จะมีให้เลือกหลากหลายราคา
ค่ะ หลากหลายแต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีหลากหลายทรงเหมือนกันราคาก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นะคะตั้งแต่แบบว่าราคาไม่แพงจนถึงแบบอย่างดี
อ่าเริ่มต้นประมาณสัก สิบสาม บาทขึ้นไป
โอ
นะคะ สิบสาม
้
บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท
อืม
ซึ่งแก้วก้าน แก้วก้านที่เป็นแก้วไวน์นะคะ
ค่ะ
แก้วน้ำ
อา
แก้วอะไรนี่ก็จะเป็นราคาประมาณสัก ห้าสิบ บาทขึ้นไป
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อขึ้นอยู่กับรูปรูปทรงด้วยแล้วก็
ขึ้นอยู่กับยี่ห้อ ค่ะ ค่ะ
พวกเนี่ย ในการเลือกใช่ไหมคะอย่างกัดต่างๆหรือพิมพ์สีเข้าไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอย่างงี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถมาติดต่อได้ทั้งสองสาขาเลยไหมคะ
สองสาขาเลยค่ะ
ค่ะอย่าง
ค่ะ ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าถึงเที่ยงก็จะเปิดที่ซอยวัดท่าตะโกถนนมิตรภาพค่ะ ตรงข้ามกับตรอกจันเลยค่ะ
ค่ะ อื
พอเที่ยงถึงห้าโมงเย็นก็จะมาเปิดที่นี่นะคะ
ม
ที่ถนนหนองบัวรอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็มาได้ทั้งสองสาขา แต่ถ้าเป็นวันหยุดหรือนอกเวลาราชการเสาร์อาทิตย์ ที่ซอยท่าตะโกเปิดตลอดค่ะติดต่อทางโทรศัพท์ได้เลยนะคะ
อืม ค่ะได้ที่เบอร์อะไรคะ
มือถือนะคะ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ สี่
ค่ะ
อ่าแล้วก็เบอร์ออฟฟิศนะคะ ศูนย์ สี่ สี่ สอง หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ค่ะ โทรได้ตลอดเวลาที่ซอยท่าตะโก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ทางรายการก็ต้องขอบคุณคุณพักด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
แหมดีไซน์เก๋ๆรูปแบบของแก้วที่นี่สวยมากๆเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ศูนย์เครื่องแก้วโอเชียนกลาสนครราชสีมามีถึงสองสาขาเลยนะคะสาขาแรกก็อยู่ซอยวัดท่าตะโกแล้วก็สาขาที่สองนี้บนถนนบัวรองค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะต้องขอบคุณชุดพิธีกรและเครื่องประดับน่ารักน่ารักจากลาละลานตาค่ะแล้วพบกันครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
答え。